สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีกันอีกแล้ว
มาตามสัญญาตามเสียงเรียกร้องนี่มื้อนี่
โอ้คือตรงต่อเวลาไทย
เอาบ่ได้ดิมื้อนี้วันที่24แล้วนี่เลขสิออกอีกแล้วรัฐบาลไทยนั่นน่ะ
บ่
ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์กันอยู่ตัวนี้
จึงสั่นเหรอ
โอ้ยแฮงเมื่อวานนี่พ่อสุระแฮงว่ามีที่เด็ดฝันดีว่าสั่นก็เลยฟ้าวโทรหาซั่นดิ
ตัวสิกระเสือเนาะ
ว้ายอย่าว่าตัวกันเถอะเว้ย ห้ามตัวที่ตัวบ่ได้ถึงบ่ฝันก็ต้องบอกว่าฝันว่าหยัง
ตัวกระเสือกระเสือมันสิ แต่ฝันตัวมันสิเป็นเลข มันสิเป็นเลขมันเป็นอย่างแล้วพวกฝันกันได้เนาะ
เป็นสิเป็นเลขคือสิเป็นนิมิตหมายที่ดีบ่
แต่ว่ามัน แนวโน้มที่จะเป็นเลขได้ แต่เลขที่เป็นตาขีเดียดจะล่ะ
ไอ้ เลขล่างเมื่อคืนนี่บ่
โอ้แล้ว เลขที่ฝันที่มันเป็นตะขี้เดียดแท้
เอาคือสิวางสั่นเนาะบัดนี้อันตัวตอนนี้นั่นไอ้เอียงโทรศัพท์ไปทางอื่นบ่นะมันพัดลมนี่นี่
เลขล่ามันคือมันออกครับโอ้2211มันสนุก ทีละ
<laughs> ออกจังไดก็สร้างถอเลขเข้าถือเด้โตกันโตสุดท้ายพอดีพอดี
ครับ มันแปลกเนาะมันแปลกเนาะมันเข่าเจเลขพี่บ่าเนาะ
11วันนี้แม่เลขออกมื้อนั้นออก10บัดนี้มาออก11ตัว
เออนั่นแหละแต่ถ้าตอนนั้นแหละมันจะขึ้นโล่งแก้มเดียวเนาะ
มื้ออื่นสิบ่เป็น12ซะบ่
ฮะ
มื้ออื่นเลขเล่าสิเป็น12บ่มื้ออื่นหั่น
มันก็เป็นไปได้เบิ้ลหลายอย่างซอง
เออเอาเดี๋ยวเลขเล่าค่อยโซเลกันมื้ออื่นเดี๋ยว FC สิงงมื้อนี้มาขอรัฐบาลไทยจ้าพ่อ
โอ้เย็ดมันบ่เย็ดมันบ่
แม่นค่ะ
ว่า ให้เอาทั้งสองล่างบนเลยเนาะ
ค่ะ
ล่างบนไปเลย
เออให้สูตรคำนวณก่อนค่อยสิเว้าความฝันสู่ฟังแม่นบ่
โอ้ย โอ้ เดี๋ยวจังหวะก็ได้ครบฝัน
ค่ะ
เดี๋ยวให้ ก่อน แต่ว่าจะให้เลขสองตัวไปก่อน
ได้ค่ะพ่อ
เลขสามตัวก็เดี๋ยวให้ชัดเจนก่อน
ค่อยสิปล่อยมื้อเช้าวันหวยออกคุณบ่
กับผู้แล้ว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 
มื้อนี้ให้สูตรสองโตก่อนติ
แม่นสองตัว เลขเราวัน ที่1เนาะ
แมนค่ะ1 กรกฎาคม
เลขเราวันที่1สี่คู่ทำเป็นรวมไปเลยก็ได้
มัดรวมบนล่างเลยในชุดนี้บ่
สี่คู่นี่แหละ
ค่ะ
สี่คู่ เอาวิ่งเลขวิ่ง
ค่ะ
เลขวิ่ง1และ2
รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นวิ่งไปที่1กับ2ค่ะ
เด่นที่เลข1
เด่นมากพิเศษคือเลข1
เลข2คือตัวแถมตัวกัน
จ้าพ่อ
นั่นแหละ จับคู่
ค่ะ
4 1
41
3 1
31
4 2
42
3 2
32ค่ะ
ให้สี่คู่งวดนี้ให้สี่คู่
ได้แค่4คู่4หางนี่บ่
พอคัดออกมาแล้วมันเด็กมันเด่นไง
เอาแบบเน้นๆเอาเด่นพิเศษให้เลยตี
ตามที่เลขวิ่งเรามันก็มี0 1 2ตามที่มันเคยมางวดที่แล้วมันก็เอาเลข6มาเนาะ
จ้า
เอาเลข6มามันก็ออก06ล่างเนาะ
ค่ะพ่อ
งวดนี้คาดว่าเลข0มันจะมามันจะเหลืออยู่บ่คือจะเหลือดอกนี้
มันมาจากงวดแล้วก็หือสองงวดแล้วดิเนาะเลขศูนย์เนาะ
แมน มันห่าวอยู่เด้
หาวดงดงตีเออ
ห่าวน้องๆอยู่เด้
<laughs> หาว
และจะมีเลขล่างให้
ได้ค่ะ
3คู่ล่าง
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะสูตรล่างอย่างเดียวเนาะ
แมนล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียววิ่งไปที่ เลข9
เด่นวิ่งไปที่9ตัวเดียวบ่ค่ะ
9เม็ดเดียวตัวเดียว
โอ้เด่น9เม็ดเดียว
9ตัวแรกก็คือ96
96
97
97
ตัวสุดท้ายก็คือ94
94ค่ะ
สามคู่
96 97 94ติ
ล่างให้สามคู่ ซ้อมดูเพราะว่าเลข ยังไงพ่อว่าเลข9มันต้องมาลงล่าง
งวดนี้นะบ่พ่อ
แม่น
เออโอ้มืองวดเมื่อกี้มันไปบนเนาะ92บนเนาะ
มันไปดบมันไปข้างบนไง
ค่ะ
ไปบนมันมา392เพราะว่ามันออกเลข ออกเลขอะไรล่ะ เลข มงคลเขาเรียกว่าเลขมงคลเนาะ
เลขมงคลบ่
แอน392
โอ้ยบ่ฮู้เด้นี่ว่ามันมงคลจั่งใดบ่รู้แหล้ว
เลขมงคลก็เลขกัน อันนี้ อันเลขอันที่บังกรเพิ่นเกิดมัน29เนี่ย
โอ้ โอ้ย ออกแต่จังสั่นซั่นบ่น้อเฮ้อ
เขาเรียกเลขมงคล พระเจ้าอยู่หัวก็28คิดว่ามันแต่ว่าในใจมา28เนี่ย
ค่ะ งวดเมื่อกี้น่ะเนาะพ่อเนาะ
แอนว่า8 8 2 2 8ที่มา
เอ้ยมันละเป็น29โลดติ
สวยมันก็ไป92เลยทันที
อืม
แหละส่วนมากนี่เลขมงคลมันดีจะออกดีเลย
ค่ะ
เลขล่าง เผื่อมันสักหัวกันไว้หน่อยหนึ่งคู่
ค่ะพ่อ
กันไว้64
กัน64ค่ะ
พอคาเก่ามันเป็น6น้ำเคยเป็นเนี่ย
จ้าจ้า
เห็นบอกเข้าไห้เลขล่าวันสุดจะเกี่ยว6เป็นเก่าเป็น6ดูป่ะน่ะ
ค่ะพ่อ
เตียงกาบึบบึบอยู่แข็งแรงหลาย
อื ม กลับหัวกลับหางอยู่เรื่อยอยู่ติ
แม่น กันไปก็ได้ นี่แหละมีแค่นี้เลขล่าง
ค่ะ
และจะอันนี้จะเล่าความฝันให้ฟัง
ค่ะพ่อ
ฝัน ชนิดว่า ตื่นขึ้นมาจำได้เป๊ะๆ
อืมจำได้เลยตีชัดเจนตัวสนะ
พอบ่เคยฝันบ่เคยจำเลยจ้าเสือมิแต่เล่นกันมาจังมันยังภาพมันเลื่อนมันล่างไปทุกทีนะ
ค่ะ
แล้วจะฝันขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนเลขเล่าที่ออกก่อนให้ฟังนั่นล่ะ ฝันเป็นตูเป็นตาเป็นเรื่องเป็นเล่า
ค่ะ
แต่เรียกว่าเป็นเลขโอ้ เป็นเลขขึ้นอยู่เด้ เลขฝันนี่แกมัน มันฝันไงมันฝัน เราก็ มันก็มีตัวเลขด้วยไง
จ้าจ้า
มันก็มีตัวเลขด้วยก็เลยว่า มันจะเป็น เราจะฝันแม่นไหมเราจะฝันได้โชคได้ลาภไหมนะ
ค่ะ
ถ้าออกมาไม่สอนให้ฟังก็ถือว่าโอ้ยไปสอนทีหลังเราเอ้ยแม่นเลขหลังเลขออกว่ะ
กระสั้นกระสอนโลดสนะสอนให้ฟังเลยตอนนี้เลย
ฮะ นี่แหละสอนตอนนี้เลย
ค่ะ
นั่นแหละมันเป็นยังไงก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะพ่อ
เอาเลขมันก็เคยออกเลย3ตัวเลยเด้ เลขตัวนี้มันเคยออกอยู่3ตัวเลย
จ้าจ้า
มันว่า จักไปสิไหน ไป นี่ไปฟอบ ผู้ยิ่งผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ยังฝันเกี่ยวแต่กับรถกับเรือดอกทางกาย ไปละบานี่มีผู้ยิ่งผู้หนึ่งผู้ยิ่งกับผู้หนึ่ง นั่งอยู่รถจอดอยู่น้ำมอไซค์เนาะ
จ้า
บาดก็เลยว่าถามว่าเอาเป็นหยังคือมานั่งอยู่ผู้เดียวจังสี่ ว่าโลกคนละตายแม่มันว่า
ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋จึงบ่มีน้ำมันบ่จักก็เลยว่า บ่น้ำมันก็เติมมาอยู่มันว่า ขี่มามันก็มาตายกลางทางมันว่า
จ้า
ก็เลยว่า เบิ่งดู อันสิเบิ่งให้ เดี๋ยวอยู่นี่ผู้เดียวอันตรายก็เลยว่า
จ้าพ่อ
ก็เลยไปส่องรถส่องหยังเขาเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เลย ปิดเครื่องได้บัดนี้ ปิดเครื่องได้บาดก็เลยว่า สิย่างออกนี่อย่างมันนะ
จ้าจ้า
มันก็เลย ให้
ยื่นเงินให้
ยื่นเงินให้ว่าโอ้ยบ่เอาดอกพ่อใหญ่บ่เอาเฮ็ดให้บ่ได้ต้องเอาคนว่า
ค่ะ
มันก็เลยว่า เอาก็เลยว่า มันก็เลยยัดใส่กระเป๋าให้เนาะ
จ้า
ยัดใส่กระเป๋ากางเกงให้ แต่พอท่านยังหูว่าให้เท่าใดนะ
เอา
บาดยะมาบาดนี่กลับมาบ้าน มาจกเบิ่ง
ค่ะ
อันเป็นเงินใบลอยคือ
เงินใบร้อย
เขาให้เงินใบร้อย
จักใบบัดนี้พ่อ
ใบเดียวนะ
ใบเดียว
มันจะเป็น100บ่มันเป็นเลขที่ว่าบ่
100ติ
100นะ100สิบ่01 01 00จังซี่นะ
โอ้พ่อคิดว่าน่ะติ
เอากระโลกไปว่าเลขฝันคือเลข100 บาท แจกไปที่เบิ่งเทียหน้าเอาว่าเอาดิ มองไปจังไหนอาจจะเป็น01บ่ ที่เป็น00บ่นี่นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเลขร้อยมันคือออกเรื่องเทือนทอง
ค่ะพ่อ
นะ
พ่อเคยถือติ
ไม่ ตอนนั้นก็ซื้อนี่แหละมันออกร้อยนี่ก็ซื้อ00นั่นแหละบ่ได้ซื้อเลข3ตัวเนาะ
จ้าจ้า
ได้50 บาทบ่ตอนนั้น
อืมแม่นอยู่ดอก00นี่ก็เพ้อบ่ได้อีหลี อาจสิอันนี้ก็ได้ดิเป็นไปได้อยู่ที่00นั่นมันมีข่าวเกี่ยวกับอันนี้เนาะนายกเนาะประเทศไทยศูนย์ให้นายกกันเบิดสิออก00ซะบ่
นี่แหละ คิดไปว่าคุณคนกันเนาะ
ทำไมมันก็เป็นไปได้เบิดดิมันข่าวร้อนแรงอยู่ดิช่วงนี้
แต่ว่าพ่อว่านี่บ่ เลข00นี่บ่เลข01นี่ควรสิมากกว่าเลข00นี่
01ติ
อ้าวนายกเป็นเลขหนึ่งนายกเป็นเลขหนึ่งคนปกครองประเทศ
จ้า
มันกับศูนย์มันกับศูนย์ก็เป็นศูนย์เนอะ
ค่ะพ่อ
นายก นายกนี่เป็น ปกครองประเทศแต่หนึ่งเดียวนะ
จ้า
บ่เป็นว่า00เด้มันก็จะออก มันจะออก001จังซี่ก็ได้เนอะ ชังมันสิละ
ค่ะค่ะ
ไปได้เบิด เพราะว่าลักษณะนี่มันฝันจำความได้มันเป็นตุเป็นตาอีหลีนะ
จ้า
ตื่นขึ้นมายังว่าเขาเอาเงินใส่กระเป๋าเจ้าของนี่ยังมาจกเบิ่งอยู่ ฝันตัวนี่วะ
<laughs> เออ
เรื่องว่าแต่หัวนี่วะ เอาละนี่พ่อว่านี่บ่เกินนี่ดอกนี่ ถ้า9มาก็94
ค่ะ
94 64นี่แหละถ้ามันเลข9มา
ค่ะพ่อ
พวกนี้ก็เป็น ลองไป96 97แต่มันก็ยานนี้9นี่97นี่
ค่ะ <laughs>
97ตก เนี่ย นี่อย่าง แต่ว่าเลขบนนี่มันเด่นอยู่ที่เลข1ก็มี3 1 4 1เนี่ยเลขเด่น
จ้า
สองคู่ 4 2 4 2 3 2อีกก็เป็นเลขรอง มีเด่นมีรอง
ค่ะพ่อ
แล้วแต่ใครจะชอบแล้วแต่ใครจะดู พิจารณาเอา ชอบกระจัดขัดกระพานไปสักก่อน
ค่ะ
จะมีแค่นั้นตัวเนาะ
แม่นจ้า
ถ้ามันออกมาก็ห้องได้ไหม
ไว้
ออกมาห้องได้ไหม
<laughs> ค่ะ
ว้ายเรียกกี่ไร่ตอนยังออกอยู่วะได้ไหม
ค่ะพ่อ
แค่นั้นแล้ว นั่นแหละเลข3ตัวคุณละมือคุณคุยอันคาดมันก่อน
ได้ค่ะ
ว่าที่มันสิได้ มันสิลงมันสิได้ลักลอยตัวใดนะ
ค่ะพ่อ
อย่าหาบางเลขลักลอยก่อนมาใส่นี่ละสี่คู่นี่ละ
ค่ะ
เดี๋ยวให้หาให้คัดมันก่อนว่าลักลอยมันที่ไหน
ค่ะพ่อ
เมื่อเราได้หลักร้อยมาเราก็มาจับใส่สี่คู่นี้ก็จบต้นตัว
จ้า
ไม่ต้องเอาเยอะ เอาเน้นๆ ถ้ามันออกมาก็ให้มัน คือที่น้อยกว่า เกี่ยวหยามุ่งทงหลายมุมทาเนี่ย ตัวนั้นคือตัวนี้คือสีแมนแมนไปหนาเรื่อยแต่ถ้าสอบมันเขียนออกมา
<laughs> ค่ะ
ถึง50 บาทโอ้ยถึง50 บาท ถามว่าได้ทุนพอล่ะ ยกใส่500
โอ้ย
เอาถึงผมก็ดีใจด้วยล่ะ
ค่ะ
นี่กันเนี่ยเพราะว่าเห็น FC เขาเล่นเนาะนี่ตัวเล่นแบบนี้ละเกี่ยวหยามุ่งทงนี่ละ
ค่ะ
50คู่กับพี่โอ้ยก็เลยว่า
เรียนเอาถือกให้ได้เนาะ
จะได้เรียนจะได้กระดอกกระเดียนะ
เพิ่นหวังถือกอย่างเดียวถือกหลายถือกหน่อยก็สร้างว่าจะถือก
นั่นแหละกันถือก็ดีใจมันสิถือมันสิบ่ได้ กำไรก็ดีใจนะ
ค่ะ
ไปแต่ของซื้อถือ เพราะว่า อัน ขาดทุน กำไรหลอดพื้นเนาะ
ค่ะพ่อ
เอา นี่แค่นั้นละลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์ผู้อื่นเบิ่ง มันนี่ก็ตรงกับไผกาบ่จ้าตัวสูตรเฮาเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละสูตรเราและก็เราคำนวณและก็มุมมองของเราว่ามันต้องไปแบบนี้ เดินทางเดินเลขมันเป็นแบบนี้ เราก็เอามาเขียนแล้วก็ ส่งให้ FC พิจารณาดู
จ้า
ตัดสินดู ว่ามันจะเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว หาเวลาลงห่านก่อน
ค่ะพ่อ
อวยพรให้จักหน่อยเนี่ย
ได้ค่ะ
อวยพรจักสองเทื่อมันยังอีโซ่
จ้ะ
เออ จังซี่ก็ได้ ออกมาเบิ่งกะพิจารณาเบิ่งเบิ่งให้มันทีถ้วน เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งเอาไปนอนเสื่องฝันมันอีกหลายมื้อนี่ดอก
ค่ะ
บางทีก็จังเสื่องเป็นจะได้จังเอา อันบ่เป็นจะได้เฮาก็อยู่ซื่อๆซะก่อนบ่เสียเงินพอ
จ้าพ่อ
แต่การฝันดีก็เอาโลด เสียงไปจังเล็กจังน้อยพอได้ ตื่นเต้น นั่นแหละ บ่มีหยังดอก ใจเย็นๆเพราะว่า มันออกอยู่ทุก เดือนสองครั้ง
ค่ะ
ค่อยเล่นค่อยไปค่อยเล่นค่อยกินบุญบ้านเฮาโบราณว่า ขอให้มีโชคมีไส้มีโชคมีลาภร่างกายแข็งแรงสุดๆคนเอฟซีก็ได้ หาเงินหาทองมันบานสาธุ
ค่ะขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ